กราบสวัสดีคณะกรรมการทุกท่านนะคะพี่พี่ทีมงานแล้วก็ท่านผู้ชมทุกคนเลยค่ะ พวกเรา The Tutor Thailand กลุ่มที่ สอง วันนี้เนี่ยพร้อมแล้วค่ะที่จะมาปลุกไฟในการเรียนภาษาในตัวของทุกท่านนะคะ ให้กลับมาสว่างไสวอีกครั้งหนึ่งค่ะ เอาละค่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มเข้าสู่การ present ของเราเลยนะคะ ขออนุญาตสามวินาทีค่ะหนึ่งสองสาม สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวทิติรัตน์อุดมชัยวัฒน์และนี่คือรายการสัมภาษณ์สดสำหรับกลุ่มที่สองของเรานะคะ เกี่ยวกับแนวความคิดในการทำวิดีโอในครั้งนี้ค่ะครูนี้คะฟ้าอยากทราบว่าอะไรคือแรงบันดาลใจและวัตถุประสงค์ของการสร้างวิดีโอในครั้งนี้คะ
ได้ค่ะสำหรับแรงบันดาลใจของเราหรือวัตถุประสงค์ของเรานะคะ นั่นคืออยากให้วัยรุ่นมีความรักค่ะ รักภาษานะคะ เราอยากให้น้องๆวัยรุ่นค่ะ มีความรู้สึกและมีความคิดที่ว่าภาษานั้นเป็นเรื่องง่าย ภาษานั้นเป็นเรื่องใกล้ตัว เรานะคะอยากให้น้องๆเรียนรู้ภาษาโดยไม่ต้องกลัวผิด ซึ่งมันคือรากฐานความคิดอย่าง Growth Mindset ที่จะเป็นแรงผลักดันให้กับน้องรักในการเรียนและพัฒนาภาษาของตนเองค่ะ
อืมแบบนี้นี่เองนะคะเอ่อไม่ทราบว่าครูบอสมีอะไรอยากจะเพิ่มเติมไหมคะ
อย่างที่น้องนิดบอกเลยครับว่าความคิดเนี่ยมันสำคัญจริงๆนะครับในการแข่งขันครั้งนี้นะพวกเราไม่ได้มาแข่งเพื่อชัยชนะเท่านั้นนะแต่เรามาเพื่อเปลี่ยนแปลงความคิดของทุกคนเกี่ยวกับภาษาว่าภาษานั้นไม่ใช่เรื่องยากแต่เป็นเรื่องที่ง่ายถ้าหากอธิบายว่าภาษามันคืออะไรนะภาษาคือเครื่องมือที่เราใช้ในการสื่อสารนะครับงานวิจัยต่างๆบ่งบอกว่าการที่เรานะครับจะเรียนรู้ภาษาได้ดีเนี่ยเราควรเรียนภาษาจากบริบทการใช้จริงๆนะครับเพราะการที่เราใช้จริงๆเนี่ยเราจะรู้ว่าคำศัพท์นั้นใช้อย่างไรปรากฏในโครงสร้างแบบไหนและเราก็จะได้ไวยากรณ์โดยที่เราเนี่ยไม่รู้ตัวนะครับในการสอนครั้งนี้พวกเราจึงออกแบบการเรียนการสอนให้มันพิเศษขึ้นมานะครับโดยเป็นการจำลองสถานการณ์และเราไม่ได้มาแค่ภาษาเดียวด้วยเราบูรณาการครับไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษกับภาษาจีนเรานำ storytelling นะครับแล้วก็หลักการคิดดูว่าเด็กเอ่ยผู้ใหญ่เอ่ยเขามีความสนใจอะไรร่วมกันสิ่งที่เราได้มาร่วมกันนะครับแน่นอนคือเรื่องนี้ครับความรักและมิตรภาพสิ่งนี้จะเป็นสะพานเชื่อมที่ทำให้เราทุกคนเนี่ยนะครับเข้าใจภาษาไปด้วยกันและจะรู้ว่าภาษาเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากแต่เป็นเรื่องง่ายมันคือการใช้จริงๆนั่นเองครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะครูบอสแหมฟังถึงขนาดนี้แล้วฟ้าอยากจะรู้จริงๆว่าเรื่องราวคร่าวๆเนี่ยเป็นอย่างไรครูพี่นิวคะช่วย spoil ให้เรานิดนึงอยากฟังน้ำจิ้มเล็กๆน้อยๆอะค่ะ
ได้เลยค่ะ โอเค คลิปการสอนของพวกเรานะคะ เริ่มต้นโดยที่มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ เขาก็เล่นโซเชียลมีเดียใช่ไหมคะ เหมือนกับทุกๆคนในสมัยนี้เนาะก็เล่นโซเชียลมีเดียกันนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็ไปเจอภาพภาพหนึ่งค่ะ ซึ่งเป็นเพื่อนที่มาแลกเปลี่ยนที่โรงเรียนนะคะทำให้ผู้หญิงคนนี้เขารู้สึกว่ามีแรงบันดาลใจ แล้วก็อยากจะทำความรู้จักกับเพื่อนต่างชาติคนนี้นะคะ ซึ่งเขาเนี่ยเป็นคนสิงคโปร์ค่ะทุกคน ปัญหาก็คืออะไร คนสิงคโปร์นะคะ ใช้ทั้งสองภาษาไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ภาษาจีนทำให้เด็กผู้หญิงคนนี้เนี่ยเขาเกิดมีแรงบันดาลใจอยากจะเรียนทั้งสองภาษาเลยค่ะ ดังนั้นสื่อการสอนของทีมเรานะคะ ก็เลยไม่ได้มุ่งเน้นไปที่ภาษาใดภาษาหนึ่งค่ะ แต่ว่าเราเนี่ยอยากจะบอกว่า เราสามารถผสานนะคะทั้งสองภาษาเข้ามาอยู่ในสื่ออันเดียวกันได้นะคะทำให้น้องเนี่ยรู้สึกว่ามีการเปิดโลกหรือว่าได้รู้จักเพื่อนใหม่มากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ
ว้าว ฟังแบบนี้แล้วรู้สึกอยากไปชมแล้วล่ะค่ะ งั้นสุดท้ายนี้นะคะ ขอรบกวนนะคะ ครูพี่ตู้แล้วก็ครูพี่แพรเออขอโทษค่ะ <laughs> ครูพี่พราวนะ อย่าอย่ากดกันนะหนูตื่นเต้นนะคะ โอเค อ่ะ ช่วยฝากอะไรกับท่านผู้ชมสักนิดนึง แล้วก็เดี๋ยวฟ้าฝากกล่าว ส่งเข้าผลงานของเราเลยด้วยแล้วกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะครูพราวนะคะ ขอบคุณนะคะครูฟ้ากลุ่มสองก็ขอมอบความรักทั้งในเนื้อหาและการสอนแก่นักเรียนทุกเพศทุกวัยค่ะด้วยการคัดสรรประโยคและคำพูดเด็ดๆในภาษาอังกฤษและภาษาจีน ที่หลายคนอาจไม่รู้หรือมองข้ามไป แต่ใช้แล้วดึงดูดคนฟังได้แน่นอนค่ะ นอกเหนือไปจากนี้เราก็จะให้เคล็ดลับดีๆในการใช้ชีวิตเพื่อต่อยอดความรักต่อไปได้ ฝากผลงานพวกเราและทีมสองด้วยนะคะ
ครับ ก็ถึงเวลาแล้วครับ ที่ทุกคนรอคอยลอยคอนะฮะ เอ้ย ไม่มีนะฮะ <laughs> เราทีมที่สองนะครับ ก็ตั้งใจนะครับที่จะมอบผลงานชิ้นนี้นะครับ ที่ผ่านกระบวนการการทำงานกลุ่มของพวกเรานะครับ ความใส่ใจของพวกเรานะครับ แล้วก็เรามองถึงบริบทนะครับ ที่เราคาดหวังว่าภาษาที่เราไปสอนเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยเด็กๆอาจจะไปตั้งแคปชั่นใน ไอ จี ไปตั้งเอาไว้ใน Facebook หรือในโซเชียลมีเดียที่เขาเล่นกันนะครับ ก็หวังอย่างยิ่งว่าภาษาจะได้ถูกใช้นะครับ ตอนนี้นะครับ กลุ่มสองก็พร้อมแล้วนะครับ เราก็มั่นใจว่าทุกๆคนที่กำลังฟังอยู่ทางบ้านกลุ่มสองนะครับ คงพร้อมแล้วเช่นเดียวกันนะครับ ก็ตอนนี้ไปพบกับคลิปของกลุ่มสองได้เลยฮะ
ไม่หล่อขนาดนี้
แกทำอะไรอ่ะ
โหพี่หนุ่มสิงคโปร์คือดีมากอย่างกับเจ้าชายดูสิ
สิงคโปร์แกเป็นประเทศที่หลากหลายทางด้านชาติพันธุ์มากเลย ถ้าแกอยากได้พูดสิงคโปร์นะ แกต้องรู้อย่างน้อยสองภาษานี้แก ไม่อังกฤษก็จีน เพราะฉะนั้นแกต้องไป
เรียนเลย
Hello, welcome to English with Potter วันนี้เนี่ยนะครับ ขอรับบทเป็น
Flirting expert.
ผู้เชี่ยวชาญในด้านการจีบครับ
มีใครหลายคนชอบถามว่า เฮ้ย ถ้าเรารู้สึกว่าชอบใครสักคนหนึ่งเนี่ย เราจะมีประโยคอะไร หรือว่าแคปชั่นอะไรที่มันแบบโพสต์ไปแล้วหรือว่าพูดไปแล้วเนี่ย มันแบบ อืมอืมอืมโดนใจเหลือเกิน
<laughs> มาถูกที่แล้วครับ วันนี้นะครับคุณตู้ จะพาทุกคนนะครับ ไปพบกับ
ห้าประโยคเสี่ยวไว้เกี่ยวหนุ่มสาว
ประโยคที่หนึ่งนะครับ If you were a vegetable, you would be A cucumber.
ถ้าเกิดคุณเป็นผักได้สักหนึ่งชนิดเนี่ยนะผมก็ว่าคุณเนี่ยน่าจะเป็นแตงกวาที่น่ารักโคตรๆเลยอะ
คำว่า cucumber คำนี้นะครับ เป็นการเล่นเสียงของคำว่า
Cucumber.
ที่แปลว่า แตงกวานะครับ แล้วก็คำว่า cute ที่แปลว่า น่ารัก
พอเอาทั้งสองคำนี้มาผสมกันก็เลยได้เป็น cucumber หรือว่าเจ้าแตงกวาที่น่ารักนั่นเองนะครับ
ไปฝึกอีกหนึ่งรอบนะครับ If you were a vegetable, you would be a cucumber.
ขอต้อนรับสู่คอร์ส Dating Delicacies กับครูพราวค่ะ สวัสดีค่ะ พอเรามีโอกาสได้รู้จักคนที่อาจจะเป็นว่าที่คู่ใจเราแล้ว วิธีการเข้าถึงเขาได้มากขึ้น ก็ผ่านการชมหรือการใส่ใจรายละเอียดในตัวเขานั่นเองค่ะ The key to the heart lies in the details. คำคุณศัพท์หรือ adjectives ในภาษาอังกฤษที่ครูพราวแนะนำให้ใช้มีดังนี้ค่ะ You look captivating today. เธอหรือคุณดูมีเสน่ห์วันนี้ สอง Your voice is alluring. เสียงของคุณหรือเธอมีเสน่ห์ สาม Your ideas are striking. ความคิดหรือไอเดียของคุณโดดเด่น Thank you for being delightful. I enjoyed listening to the song with you. ขอบคุณที่มีความรื่นรมย์ ฉันชอบฟังเพลงกับเธอหรือคุณ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่คอร์สภาษาจีนพื้นฐาน by ครูพี่นิวสอนจีนนะคะ วันนี้เนี่ยหัวข้อของเราก็คือ ห้า ประโยคจีน ชวนเพื่อนเที่ยวยังไงไม่ให้นกนั่นเองนะคะ เราไปเริ่มที่ประโยคแรกกันเลยค่ะ ประโยคแรกค่ะ你明天有空吗你明天有空吗คำว่า你นะคะ แปลว่าคุณหรือแปลว่าเธอนั่นเองนะคะคำที่สอง明天คำว่า明天นะคะ แปลว่าพรุ่งนี้นะคะคำที่สามค่ะคำว่า有有ตัวนี้เป็น verb นะคะ แปลว่ามีค่ะ ต่อไปคำว่าคงคงตัวนี้นะคะ จะแปลว่าเวลาว่างนะคะ แล้วก็คำสุดท้ายคำว่ามาคำว่ามาตัวนี้เป็นประโยคคำถามก็คือไหมหรือว่าใช่ไหมแบบนี้นั่นเองนะคะ ทั้งประโยคอีกรอบหนึ่งนะคะ你明天有空吗พรุ่งนี้คุณมีเวลาว่างหรือเปล่านั่นเองค่ะ
เบื่อแล้วอะ friend zone อยากเป็นแฟนคุณอะได้หรือเปล่า 大家好สวัสดีเด้อวันนี้ถามก่อนเลยว่าใครประสบปัญหาแบบนี้บ้างคะ อยากเป็นแฟนเขาแต่ติดอยู่ใน friend zone หรือว่า朋友区朋友ก็คือเพื่อนนะคะ区หมายถึงเขต
เขตของความเป็นเพื่อนจะเลื่อนขั้นไปก็ไม่ได้
ไม่ต้องห่วงค่ะ
喜欢他就向他表白吧。
ชอบใครก็ไปสารภาพรักกับเขาเถอะค่ะ เปี่ยวไปตรงนี้แปลว่าสารภาพรักนะคะ
วันนี้ฟ้ามีประโยคบอกรักหรือว่าขอเป็นแฟนง่ายๆในภาษาจีนมาฝากกัน
第一个句子เดี๋ยวมาดูประโยคที่หนึ่งกันเลยค่ะ我们在一起吧我们在一起吧อันนี้เนี่ยเป็นประโยคขอคบแบบเบสิกเลยค่ะทุกคน我们คือพวกเรา在แปลว่าอยู่นะคะ一起
ร่วมกัน
อ่ะเถอะเป็นการชักชวนนะเนาะ我们在一起吧พวกเราอยู่ด้วยกันเถอะ
แล้วบางคนบอกอุ้ยหนุ่มพูดมาแบบนี้เก็บกระเป๋าก่อนนะคะพี่
ไม่ใช่นะคะคำว่า在一起หรือว่าอยู่ด้วยกันในที่นี้เนี่ยไม่ใช่ต้องย้ายกระเป๋าเก็บข้าวของไปอยู่กับเขานะ แต่มีความหมายว่าอยู่ด้วยกันแบบคบหาดูใจเป็นแฟนกันนั่นเองค่ะ
A few moments later.